แสงแรกสตูดิโอภูมิใจเสนอ ประโยชน์ของการทำประกันภัยอุบัติเหตุสำหรับนักเรียน
นั้นน่ะเธอดูสิ
สวยจริงๆ
โอ้เหมย
ไหนอะ
วิวแม่น้ำสวยจังเลยอะมาดูนี่สิโอ๊ะ
เดี๋ยวก็ล้มหรอกเจี๊ยบ นี่เจี๊ยบเธอรู้ไหม อุบัติเหตุมันหมายความว่าอะไร
อุบัติเหตุเหรอ ฉันคิดว่าอุบัติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดโดยไม่คาดคิดหรือเปล่าล่ะ
ใช่แล้ว แล้วเธอรู้ไหมอุบัติเหตุมันเกิดจากอะไรบ้าง
อืม ฉันไม่รู้อ่ะ เธอช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
หนึ่งคนอย่างพวกเราไงสองภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมสามสิ่งของ ยกตัวอย่างเช่น
เช่นอุบัติเหตุเหล่านี้ ที่เกิดจากการจับปลามาประกอบอาหารในวันหยุด
คุณได้ทำประกันอุบัติเหตุไหม
อุบัติเหตุที่เกิดจาก ช่วยพ่อแม่ทำงาน
คุณได้ทำประกันอุบัติเหตุไหม
แสงเธอรู้ไหมว่าการทำประกันอุบัติเหตุนักเรียนมันดียังไง
ไม่รู้เลย การทำประกันอุบัติเหตุนักเรียนมันดีไงล่ะ
การทำประกันอุบัติเหตุนักเรียนนี่นะ มันดีตรงที่ลดค่าใช้จ่ายเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุยังไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันนำสิ่งดีแบบนี้ไปบอกต่อเพื่อนๆนะว่าดีไหม
ดีสิ ว่าแล้วไง เจ็บไหม
เจ็บมากเลย
โห แผลน่ากลัวจัง
คุณไม่ได้ทำประกันอุบัติเหตุใช่ไหม การทำประกันอุบัติเหตุของนักเรียน มีผลดีเมื่อพวกเราเกิดอุบัติเหตุ ก็สามารถนำเอกสารหลักฐานใบรับรองแพทย์ไปเบิกค่าประกันภัยอุบัติเหตุที่พวกเราได้ทำไว้กับทางโรงเรียนได้